สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวิกาแสงสุวรรณ
และผมนายสิปนนท์ พุนทวี
ผู้เรามาจากสำนักข่าวดุสิตนิว สาขาวิชานิเทศศาสตร์นวัตกรรมและผู้ประกอบการธุรกิจ หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการรักโลกไม่ปรุงรส ว่าเขามีข้อมูลความรู้อะไรที่จะมาบอกเล่าให้เราฟังกันนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณสมบูรณ์กิติอนงค์นะคะ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น สิบห้า Technology จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมบูรณ์ ค่ะ โครงการรักโลกไม่ปรุงรสเนี่ยนะคะ มันมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
เป็นมาก็จริงๆมันเป็นเป็นขยะตัวหนึ่งที่เราเห็นแล้วว่ามันมีปัญหาแล้วก็ หลายๆเพื่อนหลายๆคนเนี่ยก็พยายามจะ เอาสิ่งของข้างในออกแล้วก็ล้างถุงแล้วก็มองว่าบางอย่างเนี่ย มันก็จะเสียเวลาเขาแล้วก็เออเขามีความตั้งใจในการแยกเราก็ดีใจแล้วเราก็เลยมองว่า
ค่ะ
เออพวกซอสบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นพลังงานได้ไม่มากก็น้อย เราก็เลยแจ้งไปว่าในต่อไปเรื่องเครื่องปรุงเนี่ยซองเครื่องปรุงเนี่ยก็สามารถ แยกแล้วมาส่งที่ เอ็น สิบห้า เป็นขยะกำพร้าตัวหนึ่งได้เหมือนกันครับ ยกเว้นตัวที่เป็นน้ำปลาเกลือ พริกดองซีอิ๊วไอ้พวกนี้มันจะมีฤทธิ์กัดกร่อนเยอะไม่ว่าจะเป็นเบสสูงด่างเออเป็นด่างด่างแรงเป็นกรดสูงเนี่ยเราก็อยากจะให้เขาเทภาชนะเทสิ่งของข้างในออกไปก่อนครับเพื่อลดการกัดกร่อนของเครื่องจักรลงครับ
อืมค่ะ แล้วในปัจจุบันเนี่ยค่ะ มีปัญหาคิดว่ามีปัญหาในมหาวิทยาลัยสวนดุสิตใดบ้างคะที่นำไปสู่โครงการรักโลกไม่ปรุงรสอะค่ะ
ก็จะมีแฟชั่นการ อืมไปเข้าร้านกาแฟกินกาแฟกันถ้วยสองถ้วยอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ซึ่งมันต่างจากสมัยก่อนสมัยก่อนก็จะไม่มีเนี่ย
อืมค่ะ คิดว่าโครงการรักโลกไม่ปรุงรสอะค่ะ มันจะมีประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัยอย่างไรคะ
จริงๆน่าจะเป็น บันไดขั้นแรกถ้า ทางสวนดุสิตใช้ตัว
อืม
ซองไม่ปรุงรสเนี่ย ก็จะดีในตัวของนิสิตนักศึกษาเองด้วยก็คือ ไม่ต้องไปเพิ่ม ความหวานไม่ต้องไปเพิ่มความเค็ม ให้กับร่างกายเนี่ยก็สุขภาพก็จะแข็งแรงแล้วก็ตัวซองเครื่องปรุงเนี่ยก็จะลดปริมาณขยะลงนะครับ
อืม อืมค่ะ แล้วโครงการรักโลกไม่ปรุงรสเนี่ยค่ะ มันมีวัตถุประสงค์ยังไงคะ
จริงวัตถุประสงค์ก็คือเรื่องของการเก็บกู้ขยะ หรือลดปริมาณการใช้ขยะ
อืมค่ะ
เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแพคเกจจิ้งซองเล็กๆ ซึ่งเราไม่ต้องไปพูดถึงไมโครพลาสติกหรอกฮะ เรามองว่าแค่ซองเครื่องปรุงเนี่ยที่มันปลิวไปตามธรรมแหล่งน้ำธรรมชาติตามทะเลตามแม่น้ำลำคลองเนี่ยมันเก็บกู้ได้ยากฮะ
ค่ะ
และบางคนเนี่ยฉีกซองใช่ไหมฉีกซองก็จะเหลือ ฉีกออกนิดนึงเพื่อตรงตรงมุมเพื่อจะเทเทถุงเทน้ำปลาหรือเทพริกดอง ไอ้ตรงสามเหลี่ยมนิดเดียวที่มันหลุดลงไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอาหารของเต่าของปลาอะไรเงี้ยก็จะเกิด
อา
เกิดการเป็นอันตรายกับสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะครับ
อืมค่ะ แล้วนโยบายของโครงการรักโลกไม่ปรุงรสเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็อย่างที่เรียนนะก็ตัวระดับแรกคือ refuse ก่อนปฏิเสธการการรับพวกซองเครื่องปรุงเหล่านี้มาไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหารออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็จะมีบอกว่าไม่รับเครื่องปรุงหรือเวลาไปซื้อเอ่ออาหารตามร้านข้างทางอะไรเงี้ยเราบอกหรือเราเราชอบเครื่องปรุงเราก็เอามาแค่เท่าที่เราใช้ฮะบางทีเด็กเด็กหน้าร้านเด็กร้านเนี่ยก็จะใส่มาเต็มกำมือเลยหรือว่าอย่างเราไปซื้อ
อืม
พิซซ่าหรืออะไรเงี้ยก็จะใส่มาเต็มเยอะแยะเลยซึ่งบางทีเนี่ยใส่ทั้งซอสพริกซอสมะเขือซึ่งผมเป็นคนชอบไม่ชอบกินซอสพริกผมก็จะบอกเขาไม่เอาซอสพริกแล้วผมก็จะลดปริมาณลงเขาใส่มาเป็นกำมือผมว่าผมเอาแค่สองซองพออย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของคือมันมันเป็นต้นทุนของทางบริษัทซึ่งเราถามว่าเราอยากจะช่วยบริษัทเขาไหมจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะช่วยบริษัทเขานะเราอยากจะช่วยโลกมากกว่าเพราะว่ามันเอามาแล้วไม่เกิดประโยชน์ถ้าเอามาแล้วเกิดประโยชน์ไปขายต่อเป็นตังค์ได้ก็ก็น่าสนใจนะ
อืมค่ะ
แต่บางทีเอามาแล้วมันกลายเป็นขยะที่เราเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปใช้ใส่ขนมปังใส่อะไรเงี้ยแต่เก็บไว้สามเดือนห้าเดือนหมดอายุอย่างเงี้ยมันเกิดเลยกลายเป็นสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ครับผมมองอย่างนั้นนะ
ค่ะแล้วโครงการรักโลกไม่ปรุงรสเนี่ยค่ะมีหน่วยงานใดที่เกี่ยวข้องบ้างไหมคะ
ก็หลักๆก็มี เอ็น สิบห้า แล้วก็มีเพจต่างๆที่นำไปกระจายข้อมูลนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆที่เห็นแล้วเออมันมันช่วยได้นะหรือเขาเขาก็ใช้อยู่ประจำเขาก็เริ่มตระหนักละตระหนักก็คือเริ่มไม่สั่งหรือไม่เอาตัวซองเครื่องปรุงมาเยอะขึ้นเอาเอามาแค่พอใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะแล้วมีการประสานงานกับโครงการที่กล่าวมาเมื่อกี้ยังไงบ้างคะเกี่ยวกับว่าแบบประสานงานกับหน่วยงานนั้นยังไงอะค่ะ
ส่วนใหญ่เราก็ประกาศในในเพจของ เอ็น สิบห้า เทคโนโลยีนะครับว่าเอ้ยเรารับตัวไหนได้รับตัวไหนไม่ได้เราก็จะอ่าตอนนี้เราเป็นจุดอาสารับแบตเตอรี่นะถ่านไฟฉายนะตอนนี้เราเป็นจุดอาสารับยาเหลือใช้หรือยาหมดอายุตอนนี้เราเป็นจุดอาสารับเครื่องปรุงอะไรเงี้ยซองเครื่องปรุงครับ
ค่ะ ค่ะแล้วหลักการดำเนินงานของโครงการน่ะค่ะคืออะไรเหรอคะ
หลักการดำเนินงานของโครงการจริงๆไม่มีหลักการอะไรเลยฮะคุณแยกมาคุณก็ส่งต่อมาได้
อืม
แค่นี้เนี่ยหลักการง่ายๆ
อืม ค่ะ แล้วได้ตั้งเป้าหมายกับโครงการรักโลกไม่ปรุงรสไว้บ้างไหมคะ
ไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลยครับก็คือแต่ก็มีคน เอ่อร่วมมาส่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือมันเป็นหนึ่งใน
อาค่ะ
หนึ่งในพอชั่นเล็กๆของขยะกำพร้าครับ
อืม
ครับ
คิดว่าจะทำยังไงถึงจะได้ไปตั้งเป้าหมายที่บรรลุไว้อะค่ะ ให้สำเร็จได้บ้างคะ
โอ้ยตอนนี้ก็โครงการขยะกำพร้าก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะเพราะทำมาห้าปีมีขยะเพิ่มขึ้น
อืม
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเลย ตั้งแต่ปีแรกที่เราดำเนินการจนถึงปีเนี้ยประมาณเกือบห้าปีละ ปีแรกที่เราดำเนินโครงการนี้มาเนี่ยก็มีขยะจากทั่วประเทศเลยปีหนึ่งประมาณเจ็ดสิบห้าตัน
อ๋อค่ะ
ปีที่แล้วนี่อยู่ที่ประมาณหกร้อยตัน
อืม
ครับ
ค่ะ แล้วคิดว่านักศึกษาหรือว่าบุคลากรในมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะ มี จะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปรุงให้สอดคล้องกับโครงการรักโลกไม่ปรุงรสไหมคะ
ก็ควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร ก็คือพยายามทานให้ไม่ต้องรสจัดแล้วก็
ค่ะ
ลดการใช้พวกขยะพลาสติกหรือแพคเกจิ้งต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วตัวตัวนักศึกษาเองตัวบุคลากรในมหาลัยเองเนี่ยซึ่งอยู่ในองค์กรที่มีความรู้ มันควรจะเป็นกำลังหลักในเรื่องของการตระหนักในเรื่องของการรักโลกเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการคัดแยกขยะอะไรเงี้ยครับ เพราะถ้า บุคลากรที่มีอยู่ในสถาบันที่มีความรู้แล้วเนี่ยไม่ตระหนัก แล้วคุณจะไปคาดหวังอะไรกับแม่ค้า ตามท้องตลาดซึ่งเขาอาจจะไม่ไม่ทราบเรื่องนี้หรืออาจจะไม่ได้สนใจหรืออาจจะไม่ได้มีเวลาเพราะว่าวันๆก็ทำมาหากินถูกไหมฮะ ครับ
อืม ค่ะ แล้วผลตอบรับที่คาดหวังกับโครงการรักโลกไม่ปรุงรสเนี่ยค่ะ ได้คาดหวังอะไรไว้บ้างไหมคะ
ก็เป็นจุดเริ่มก็คือไม่ได้คาดหวังอะไรนะแต่มันหมายว่าถ้าคนที่มาร่วมคัดแยกตัว ตัวซองเครื่องปรุงแล้วก็มีการลดปริมาณการใช้เนี่ยผมว่าเป็นจุดแรกที่เขาเริ่มตระหนักเรื่องของการ ใช้ใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองลงคือลดการใช้ลง ผมว่าเขาก็จะต่อยอดในเรื่องของการคัดแยกขยะเรื่องของการประหยัดน้ำประหยัดไฟ อย่างนี้มากขึ้นครับ
อืม ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ คุณสมบูรณ์ กิติอนงค์มากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ต่อไปนะคะพวกเราจะไปสัมภาษณ์นักศึกษามหาวิทยาลัยสวนดุสิตกันนะคะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับโครงการรักโลกไม่ปรุงรสค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพงษ์พิพัฒน์สินทรงธรรมครับ
เรียนคณะอะไรครับ
โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการสาขาธุรกิจการโรงแรม
ในปัจจุบันนักศึกษาคิดว่ามีปัญหากับสิ่งแวดล้อมไหมครับ
มีครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าปัจจุบันโลกมีพลาสติกที่มากเกินไปแล้วยังไม่ย่อยสลายครับ
นักศึกษาคิดว่าการใช้ซองเครื่องปรุงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไหมครับ
ส่งผลครับ เพราะว่าอ่าซองเครื่องปรุงสร้างมาจากพลาสติก ยิ่งเราใช้มากก็จะยิ่งสร้างขยะมากขึ้นมาก
นักศึกษาคิดว่าการลดใช้ซองเครื่องปรุงเป็นการลดปัญหาสิ่งแวดล้อมไหมครับ
ลดครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้เครื่องปรุงก็จะไม่สร้างขยะแล้วก็สร้างพลาสติกมากขึ้นครับ
นักศึกษาคิดว่าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ซองเครื่องปรุงเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมไหมครับ
ปรับเปลี่ยนครับอาจจะรับซองจากร้านให้น้อยลงหรือเลือกที่จะปรุงจากร้านเอาครับ
นักศึกษามีความคิดเห็นอย่างไรกับโครงการรักโลกไม่ปรุงรสครับ
คิดว่าเป็นโครงการที่ดีครับเพราะเป็นโครงการที่ช่วยรณรงค์ลดโลกร้อนครับแล้วก็ช่วยให้คนอ่ารับเครื่องปรุงจากร้านน้อยลงครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ครับชื่อนนท์ประวิทย์เรืองงามครับ
เรียนคณะอะไรครับ
เรียนคณะโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการครับ
ปัจจุบันคิดว่ามีปัญหาสิ่งแวดล้อมไหมครับ เพราะอะไรครับ
คิดว่ามีครับเพราะว่าปัจจุบันนี้มีปัญหาเรื่องของขยะพลาสติกที่เยอะขึ้นครับ
นักศึกษาคิดว่าการใช้ซองเครื่องปรุงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไหมครับ
ครับคิดว่าส่งผลนะครับเพราะว่าแบบซองเครื่องปรุงมันก็เป็นพลาสติกอะเนาะ
และนักศึกษาคิดว่าการลดใช้ซองเครื่องปรุงเป็นการลดปัญหาสิ่งแวดล้อมไหมครับ
ครับคิดว่าเป็นการช่วยลดนะครับไม่มากก็น้อย
แล้วนักศึกษาคิดว่าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ซองเครื่องปรุงเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมไหมครับ
ครับคิดว่าจะปรับครับ
ยังไงครับ
ก็อย่างเช่นการปรุงมาจากที่หน้าร้านเลยจะได้ไม่ต้องรับซองเพิ่มมากขึ้นครับ
แล้วนักศึกษามีความคิดเห็นยังไงกับโครงการรักโลกไม่ปรุงรสครับ
ครับก็มีความคิดเห็นว่าดีครับเพราะว่ามันก็จะดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดีต่อสุขภาพเราด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อเวลมาค่ะ ชื่อธาดาโออินนะคะ อยู่คณะวิทยาการจัดการค่ะ สาขานิเทศศาสตร์นะคะ หลักสูตรนิเทศศาสตร์นวัตกรรมและผู้ประกอบการธุรกิจค่ะ
โอเคค่ะแล้วพี่คิดว่าในปัจจุบันนะคะมีปัญหาสิ่งแวดล้อมไหมคะแล้วว่าเพราะอะไรคะ
พี่คิดว่าปัจจุบันก็ยังมีอยู่เยอะเลยนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยก็อ่าผลิตทรัพยากรต่างๆนะคะมาทำลายโลกนี้อยู่ตลอดตลอดเลยก็ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอยู่แน่นอนเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วพี่คิดว่าการใช้ซองเครื่องปรุงเนี่ยค่ะมันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไหมคะ
พี่คิดว่ามีแบบมีมากด้วยนะคะเพราะช่วงนี้แบบอ่าเวลาซองเครื่องปรุงบางทีเราก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างมันก็ไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอ่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับเรื่องขยะเนาะเพราะว่าอ่าส่วนใหญ่ทำมาจากถุงพลาสติกซึ่งย่อยสลายยากมากอย่างนี้ก็เป็นผลกระทบที่อ่าหนักหน่วงต่อโลกเรามากเลยค่ะ
ค่ะ อื ม อืม ค่ะแล้วพี่คิดว่าถ้าเราลดการใช้ซองเครื่องปรุงเนี่ยจะเป็นการลดปัญหาสิ่งแวดล้อมไปด้วยเลยไหมคะ
พี่คิดว่ามีส่วนที่จะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมประมาณหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อ่าถ้าเราไม่แจกให้คนอื่นเราก็ลดการผลิตน้อยลงทำให้แบบอ่าปัญหาสิ่งแวดล้อมการเกิดอ่าขยะเนี่ยก็ลดน้อยลงด้วยค่ะ
แล้วพี่คิดว่ามีจะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ซองเครื่องปรุงเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมไหมคะ
พี่คิดว่าพี่จะเปลี่ยนแน่นอนค่ะเพราะว่าอ่าหลายๆอย่างพี่ก็ไม่ได้ปรุงมากขนาดนั้นแล้วก็จะปฏิเสธการรับแล้วกันพอเราไม่รับเยอะๆเนี่ยทุกคนร่วมด้วยช่วยกันไม่รับเนี่ยผู้ผลิตเขาก็จะไม่ผลิตออกมาตอบโจทย์ผู้บริโภคเราอาจปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ค่ะแล้วพี่มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับโครงการรักโลกไม่ปรุงรส
ค่ะพี่ก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะคะเพราะว่าถึงแม้จะเป็นโครงการเล็กๆของนักศึกษานะคะแต่มันอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่ทำให้ส่ง Impact ไปถึงอ่าทั่วโลกได้นะคะที่มันจะส่งผลกระทบไม่มากก็น้อยแหละค่ะที่จะทำให้ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้นะคะ Change your thought and change your world. Thank you.
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ พี่เอวานะคะ เอวาพีราชาดาดีรัตนาค่ะ จากคณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์นวัตกรรมและผู้ประกอบการธุรกิจค่ะ
อ่าค่ะพี่เอวาคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยโลกเรายังมีปัญหาสิ่งแวดล้อมอยู่ไหมคะ
โอ้โห ใกล้ตัวพี่เลยเพราะว่าเนื่องจากพี่เป็นคนระยองใช่ไหมแล้วก็ระยองเนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมก็ต้องบอกเลยว่าหลากหลายโรงงานเลยเขาก็จะปล่อยมลพิษที่ว่ามันเป็นมลพิษทางอากาศมลพิษทางน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือออกข่าวเยอะมากไม่ว่าจะปลาตายน้ำเน่าเสีย
อืม อืม
หรือมลพิษทางอากาศต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็มาจากโรงงานเลย
อืมยังมีมลพิษอยู่แน่นอนค่ะแล้วพี่คิดว่าการใช้ซองเครื่องปรุงเนี่ยมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่ามีผลกระทบค่ะเพราะว่าเหมือนเราไปร้านแบบร้านตามสั่งอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ใส่มามีสามซองซองน้ำส้มหนึ่งแล้วก็ซองแบบเขาเรียกอะไรน้ำน้ำใช่น้ำปลาน้ำตาลมันหลากหลายมากถ้าสมมติเราปรุงที่ร้านมาเลยอย่างเงี้ยมันก็จะดีกว่าเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าพลาสติกเนี่ยมันย่อยสลายแบบยากมากๆเนาะเราก็แบบช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่แต่ถ้าเรื่องนี้สามารถโยงไปเอากระอับข้าวไปใส่แทนก็ได้ลดโฟมอีกด้วยเห็นไหมล่ะ
พริกใช่ไหมอ่า อืม ค่ะ อืม แล้วพี่คิดว่าการลดการใช้ซองเครื่องปรุงเนี่ยจะเป็นการลดปัญหาสิ่งแวดล้อมไปด้วยเลยไหมคะ
ก็คิดว่าลดได้ค่ะก็คืออย่างที่บอกไปเออข้อที่แล้วเลยว่าพลาสติกเนี่ยมันย่อยยากมาก
อืม
ถ้าเผาก็เป็นมลพิษอีกอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้าอย่างที่บอกถ้าเราปรุงที่ร้านไปเลยหรือเราแบบว่าไม่นำกลับมาก็จะลดปัญหาสิ่งแวดล้อมไปด้วย
ค่ะแล้วตัวพี่เอวาเนี่ยคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ซองเครื่องปรุงเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมบ้างไหมคะ
ก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงค่ะเพราะว่าจากโครงการที่น้องๆทำมาเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเออเนาะมันมีประโยชน์กับโลกเราจริงๆต้องบอกกันเลยว่าพี่อะชอบความสะดวกสบายบางทีเขาใส่เครื่องปรุงมาอย่างเงี้ยเรากลับบ้านไปอยู่บ้านไปอยู่หอมันก็สามารถฉีกแล้วปรุงได้เลยแต่ว่าพอมาแบบมาเห็นโครงการที่น้องทำเนาะเราก็แค่ปรุงที่ร้านเลยมันก็จบ
อืม ใช่
พลาสติกสองสามชิ้นจะ